ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัดสำนักตะคร้ออำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยวัดสำนักตะคร้อโดยคณะกรรมการวัดและชาวบ้านได้พร้อมกันจัดงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสมทบทุนทรัพย์ในการสร้างกำแพงวัดเพิ่มเติมและปรับปรุงกำแพงเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมกำหนดการวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดตรงกับแรมสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตั้งองค์กฐินสามัคคีณศาลาหอประชุมวัดสำนักตะคร้อวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดตรงกับแรมห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเวลา สิบสามนาฬิกาประกอบพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีประธานกรรมการฝ่ายสงฆ์พระครูวิพัฒน์ธรรมสารหรือหลวงพ่อแช่มกิติสาโรเจ้าคณะอำเภอเทพารักษ์วัดสำนักตะคร้อพระประหลัดนันทวุฒิธีระปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสำนักตะคร้อพร้อมพระสงฆ์ในวัดสำนักตะคร้อทุกรูปคณะกรรมการฝ่ายฆราวาสนายปรีดาสุขใจนายอำเภอเทพารักษ์นายสรายุทธภูขุนทศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักตะคร้อนายชันชัยศรีวิพัฒน์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอเทพารักษ์นายมิตรชุบขุนทศกำนันตำบลสำนักตะคร้อนายบุญโรมอาจธานีนายกพุทธสมาคมอำเภอเทพารักษ์พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตกลุ่มสตรีแม่บ้านอสมอปพรและชาวบ้านทุกท่านร่วมกันเป็นเจ้าภาพอย่าลืมบุญใหญ่ได้กุศลมหาศาลขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัดสำนักตะคร้ออำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดท่านที่เป็นเจ้าภาพกองละ หนึ่งพัน บาทจะได้รับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อแช่มกิติสาโรขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่ท่านได้บำเพ็ญในครั้งนี้จงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยให้ท่านประสบสิริสวัสดิ์พิพัฒนานุภาพด้วยลาภยศสุขสรรเสริญและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติในทุกที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ